สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ กัน Channel กันเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Eyes the Horror Game กันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นผีตัวใหม่นะที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ นั่นก็คือชื่อผีมันชื่อว่าอะไรวะกูสุนัขปีศาจนะ แต่ชื่อของจริงก็คือชื่อมันชื่อว่า Good Boy แล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นด่านคฤหัสถ์นะ ผมจะเล่นไล่ไปเรื่อยๆอ่ะเพราะแล้วผมก็ได้ซื้อด่านนี้มาด้วยนะ เป็นด่านโรงเรียนนะ ซึ่งเดี๋ยวเรากดด่านนี้ก่อนโนนะ ยังไม่เล่นนะ ตอนนี้เดี๋ยวไปฝึกมาเล่นใหม่ก่อน เดี๋ยวเราเล่นอันนี้กันก่อนแล้วกันไปกันเลย โอเค เมื่อกี้มันมีโฆษณานะ ผมก็เลยปิดไป ผมก็เลยตัดคลิปไปเลยนะครับ มา เห็นไหม แล้วก็มีให้เล่นปกตินะ ยังเหมือนเดิมนะ แต่แค่มีเนื้อใช่ไหม เขาบอกว่าผีตัวนี้สามารถโยนเนื้อใส่แล้วมันจะหยุดใช่ไหมทุกคน ไม่ได้เล่นนานแล้วจำไม่ได้อะ เฮ้ย ผีตัวนี้มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ผมไม่รู้นะคะว่าผีตัวนี้มีอะไรอะ แล้วเรากดตรงนี้ไปด้วยนะครับ โอเค กดตรงนี้ไปเลยนะ โอเค ผีมาแล้วผีมาแล้ว โอเค ไม่ใช่ เสียงคล้ายๆกระสือนะ แต่ว่ามันไม่มีเสียงของกระสือ อย่างนี้ใช่ไหม เออ ดีเลย โอเค เฮ้ย เนื้อเยอะอะ เนื้อเยอะมาก ทำไมผีกากจังวะ โอ้ย ย้ำไว้เลยว่าผีโคตรกากอะ ผมบอกว่าผีโคตรกากอะ ผีแบบเดินช้า เออ ผีอย่างง่ายตัวนี้ ผมเล่นได้หลายด่านเลยนะเนี่ย แต่ถ้าโหมดยากคงไม่ น่าจะไม่ไหวนะ โหมดยากกับโหมดฝันร้ายอะ เออ ไป โอเค เนื้อไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ จะเอามาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย ไอผีตะกะ โอเค ตอนนี้ผมก็มาถึงห้องนี้แล้วนะ ไม่ได้ใช้เลยเหรอเพชรเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ใช้เลยเหรอเนื้อเนี่ย โอ้โหพูดผิด เรียนพัน นะครับทุกคน เดี๋ยวกดถุงกันเลยนะ ได้16ถุงแล้วทุกคนเป็นด่านใหม่ ผีชาลีก็พอมันวาร์ปได้อะมันก็ยากบ้างนะบางทีอะ ผมเล่นแล้วบางทีมันก็ยากไง โอ้โห โพชั่นนี้เฉยเลยในถุงไม่ครบแต่ไม่เป็นไร ไอผีเดินช้าไง ไม่ต้องกลัวมัน ไอผีนี่ไม่รู้เลยซะแล้วว่าเราเป็นใครอะ ว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ หาทางออกแล้วมาไอผีนี่เอาไปกินให้หมดเลย กินไป กินไปดิ เนื้ออร่อยใช่ไหม นี่นะผมให้เนื้อมันแล้วนะครับ ดูดิว่าผีมันเดินช้าขนาดไหน เฮ้ยตกใจหมดเลย ไปแล้ว ออกแป๊บออกเลยออกก็ออกไป โอเคผีก็มันก็เมื่อกี้เกือบตายนะ
เป็นเพียงแต่อดีตเพราะว่าตอนนี้ลิดาใช้ที่ระ
ไอ้ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะก็ได้40อ่ะเงินเนี่ยก็ได้40 บาทนะเดี๋ยวเริ่มใหม่กันเลย เป็นเกมที่ผมว่ามันก็น่าจะสนุกอยู่นะเนี่ยเป็นด่านเนี้ย เดี๋ยวรอบนี้เป็นด่านโรงเรียนนะ ผมสามารถเล่นผีทุกตัวนะในด่านทุกด่านได้เลยนะ เนี่ย แต่อันเนี้ย มันจะต้องรอ นะ ซึ่งอันนี้ยังไม่รู้จะเล่นได้ยัง ไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับด่านนี้ เดี๋ยวต้องใช้เงินกี่บาทวะ ดูดิ600 บาทเลยเหรอ โอ้ my god อันนี้ก็ต้อง81 บาท ไม่ใช่500เว้ย อันนี้บทที่1อ่ะ ผีเฮี้ยนแห่ง อันนี้คือด่านธรรมดาใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอเคก็น่าจะมีค่าเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะกด subscribe กันด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องกัน Channel กันด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย